นี่ค่ะคุณผู้ชมเสียงดังนะแล้วมองจากฝั่งไทยก็คือเห็นชัดมากว่ามันมีการระเบิดเกิดขึ้นแล้วก็เสียงดังมากๆเลยนะคะนี่เป็นเสียงระเบิดจากการโจมตีค่ายทหารเมียนมาทีตาแหล่ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านวาเล่เหนืออำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะโดยกองกำลังกะเหรี่ยง
อืม
เค เอ็น แอล เอ กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาได้ใช้โดรนทิ้งระเบิดโจมตีใส่ฐานหลายรอบขณะที่ทหารเมียนมาก็ ยิงปืนเล็กยาวตอบโต้ด้วยนะคะโดยตอนนี้ยังไม่ทราบความเสียหายที่เกิดขึ้นและยังไม่มีรายงานว่ากระทบกับฝั่งประเทศไทยค่ะ
ทางพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมกับคณะนายทหารระดับสูงและฝ่ายปกครองอำเภอพบพระลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์บริเวณบ้านวาเล่และบ้านมอเกอร์ไทยค่ะที่อำเภอพบพระไปดูด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเพื่อประสานงานกับหน่วยความมั่นคงในการเตรียมแผนเผชิญเหตุจากผลกระทบของการสู้รบใกล้แนวชายแดนในด้านมนุษยธรรมตอนนี้มีผู้ที่หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวสองแห่งในอำเภอพบพระและได้รับการดูแลตามหลักมนุษยธรรมภายใต้ความร่วมมือของศูนย์สั่งการชายแดนประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดตากและแนวทางของสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
โดยท่านก็เน้นย้ำให้หน่วยเฉพาะกิจราชมนูร่วมกับฝ่ายปกครองเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติและดูแลความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะโดยทางกองกำลังนเรศวรยืนยันว่าประเทศไทยเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งแล้วก็ไม่สนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการใช้พื้นที่ประเทศไทยเพื่อประโยชน์ของตนเองค่ะ